One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีมีน วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีมีนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าคนที่มีคู่แล้วที่เกิดในราศีมีนเนี่ยความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมค่ะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไร เพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวถึงจะแม่นยำที่สุดนะคะอ่ะนี่เป็นภาพรวมนะ มา มาดูกันเลยค่ะว่าราศีมีนความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วเท่านั้นนะคะ คลิปคนโสดเดี๋ยวจะตามมานะคะอ่ะราศีมีนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะคะสำหรับราศีมีนไพ่บอกแบบนี้นะว่าราศีมีนอาจจะพบเจอเกี่ยวกับความรักที่ต้องจบลงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอ๊ยเปิดมาก็เศร้าใจเลยนะคะ อย่าเพิ่งติดตามต่อเผื่อจะมีอะไรดีๆให้แก้ไขได้นะคะ การที่เรารู้รู้ล่วงหน้าในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะ ระวังแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะ หรือไม่ก็เตรียมทำใจไว้ก่อนนะคะอ่ะราศีมีนเปิดมาก็เจอ The Death คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเลยนะคะ มันมีเรื่องของการตัดสินใจที่จะจบที่บอกว่าตัดสินใจและค่อนข้างจริงจัง เพราะว่ามันมี The Justice เนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ อยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ และไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น The Death นะ เออไม่ค่อยอยากอธิบายไพ่เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะงงอ่ะคำทำนายเลยแล้วกันราศีมีนคะ คุณมีแนวโน้มนะ คนที่มีคู่แล้ว ราศีมีนมีแนวโน้มว่าจะจบกันเกี่ยวกับความรัก เป็นลักษณะของการคิดที่จะจบแบบจริงจัง เพราะว่าความรักมันรู้สึกว่าถึงทางตัน มันเริ่มตันๆ มันเริ่มมีอะไรผิดปกติ เหมือนความรักมันจะไปต่อไม่ได้ ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันแบบรุนแรง แต่มันตันๆ มันจะว่าเฉยก็ไม่เชิง แต่มันก็รู้สึกว่าความรักมันถึงจุดหนึ่งที่ ที่ที่ไม่รู้จะไปยังไงต่อ หรือรู้สึกว่ามันอาจจะเพียงพอแล้วอะไรแบบเนี้ย มันเริ่มกลับมาคิดทบทวนว่า เราจะคบกันไหม มันเป็นการคิดแบบจริงๆเลยนะ ในเรื่องของการเลิกลา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินใจแบบจริงจัง เพราะมันมี The Justice ด้วยนะคะ ค่อนข้างจริงจัง คิดจริงไม่เล่น ไม่ได้เกิดจากการงอนอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันเกิดจากการติดต่อนะคะ ที่การติดต่อที่เล็กน้อย ไม่รู้ว่าการติดต่อเล็กน้อยเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักหรือเปล่า คือคุณติดต่อกันค่อนข้างน้อย แล้วก็เกิด สิ่งที่รู้สึกว่ามีการตัดสินใจที่จะเลิกคบกันจริงๆ ต้องการจบจริงๆ เป็นความรักที่คุยกันน้อยมาก ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายความรักถึงทางตันนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใครที่มีความสุขดีอยู่ก็ไม่ต้องเครียดนะคะ มันก็คือความสุขนี่แหละเนาะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าสถานการณ์เป็นประมาณนี้ แล้วคู่ของราศีมีนเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะว่าคู่ของราศีมีนน่ะรู้สึกว่ามันจะจบจริงๆ เพราะมีไพ่ The Death ในบทสรุป แต่ว่าเขารู้สึกว่านี่มันคือความสุขนะ ที่ผ่านมาทั้งหมดคนรักอ่ะ คนรักหรือการที่ได้คบกันในครั้งนี้มันคือความสุขมากๆ แต่เขารู้สึกว่าครั้งนี้มันอาจจะต้องจบจริงๆ เพราะว่าตัวเขา รู้สึกว่าถูกทำร้ายจิตใจจากคนรักอย่างรุนแรง สามดาบทิ่มลงบนหัวใจเวลาเป็นเรื่องของความรักมันคือเสียใจสุดๆ แล้วยังไม่พอนะมันมี The Devil The Devil มันคือเรื่องที่อาจจะเกี่ยวกับความรักที่ผิดศีลธรรม การคบชู้ การ การมีคนอื่น การหลอกลวงว่ารักเราอะไรแบบนี้ หรือว่าเขามีคนอื่นทำให้เราไม่แน่ใจ ก็คือมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการมีคนอื่นนะ เนี่ยสามดาบทิ่มลงบนหัวใจ เพราะฉะนั้นคู่ของราศีมีนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนถูกทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง คือเหมือนคนเอาดาบทิ่มลงบนหัวใจเราเลย เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณ เอ่อมีรักซ้อนหรือ เอ่อเรียกว่าคิดไม่ซื่อเกี่ยวกับความรักหรือว่าไม่น่าไว้ใจอีกต่อไปแล้ว หรือผิดหวังมากๆกับตัวคุณในเรื่องของความไว้ใจนะคะ โดยเฉพาะของการสื่อสาร ไพ่ในความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของการสื่อสาร เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะ ราศีมีนรู้สึกว่า คู่ของราศีมีนรู้สึกว่าราศีมีนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร อาจจะติดต่อกับใครบางคนในเชิงชู้สาวประมาณนี้ ทำให้คู่ของราศีมีนรู้สึกเสียใจและรู้สึกอยากจบทั้งๆที่เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันดีมาก แต่พอเขาไปเจอสิ่งนี้เขารู้สึกอยากจบนะคะ อย่างที่บอกทุกๆคลิปว่าพลังงานอาจจะสลับกันนะ ถ้าไม่ใช่คู่ของราศีมีนเป็นแบบนี้ ราศีมีนก็อาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ พลังงานอาจจะสลับกันนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีมีนล่ะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะราศีมีนนะรู้สึกเศร้าเสียใจมากๆ แต่ว่าไม่สามารถบอกใครได้ในเรื่องนี้ เศร้าอยู่ในใจลึกๆของตัวเอง รู้ตัวแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะโคตรเสียใจเลย เออ แล้วก็รู้สึกว่าความรักของเรามันจะเป็นไปต่อได้ไหม มันมองไม่เห็นทางออกเลยว่าจะคบกันต่อไปได้อย่างไร ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดมาบอกว่าเรื่องที่เสียใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของมือที่สามหรือบุคคลอื่น คนอื่นเข้ามามีส่วนในการทำให้คุณเสียใจเกี่ยวกับความรัก เนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึงมือที่สามก็ได้ และแถมยังมี The Devil ในไพ่ชุดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันธง ฟันธงมันของหมอดูอีกคนนึงเนาะ อ่ะ พูดตรงๆได้เลยว่า พูดตรงๆเลยว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะสำหรับราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีมีนก็เศร้าเสียใจไม่แพ้กับคู่ของราศีมีน แต่ราศีมีนรู้สึกว่าอยากที่จะคืนดี อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วคืนดีกัน และราศีมีนคิดค่ะว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นแน่นอน มันจะต้องดีขึ้นกว่านี้ ราศีมีนพยายามคิดแบบนี้และการที่คุณคิดอย่างนี้มันจะนำพาคุณไปทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าราศีมีนมีแนวโน้มที่จะเข้าไปง้อแฟนสูงอยู่นะ แต่ว่าไพ่ยังไม่ปรากฏว่าง้อหรือเปล่าต้องดูดวงส่วนตัวถึงจะรู้นะคะ ว่าสรุปแล้วคุณง้อเขาไหมอ่ะแต่ราศีมีนนะรู้สึกอยากที่จะคืนดีแน่ๆแล้วล่ะ เพราะตัวเองเสียใจมาก รู้แหละว่าตัวเองทำผิดเรื่องอะไร เพราะมันมีเรื่องรักสามเศร้าด้วย ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันนะ ราศีมีนอาจจะโดนเอง หรือคู่ของราศีมีนอาจจะเป็นคนโดนก็ได้นะคะอ่ะ มันก็ไม่แน่นะ เพราะว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย บางทีโพสต์รูปแล้วมันซ้ำอ่ะ ดอกไม้มันมาจากคนคนเดียวกัน มันก็โดนโป๊ะได้เยอะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักมักจะเกิดเหตุแบบนี้อ่ะ มานะ มาดูกันต่อว่า แล้วราศีมีนน่ะควรจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเจอเรื่องแบบนี้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะอ่ะราศีมีนควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ว่าความรักของคุณจริงๆแล้วมันเป็นความรักที่ดี ความรักที่มีความสุขมาตลอดกับคนคนนี้ กับความรักครั้งนี้ แต่ว่าความรักที่มันถึงจุดที่ถึงทางตัน เป็นเพราะการปิดบังบางสิ่งบางอย่าง หรือความรักที่ปิดบัง ราชินีพระจันทร์เวลาขึ้นเกี่ยวกับความรักมันคือการคบซ้อนหรือปิดบังเกี่ยวกับคนรักอีกคนหนึ่ง หรือปิดบังความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปิดบังต่างๆที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น มันทำให้ความรัก ถึงทางตัน ทั้งๆที่มันมีความสุขอยู่อ่ะ เออ ไพ่บอกว่ามันจะดีขึ้นได้นะ เหตุการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้อย่างที่ราศีมีนต้องการ ถ้าคุณติดต่อสื่อสารกับคนรักของคุณให้มากขึ้นไม่ว่าจะอย่างไรนะ ถ้าคุณอยากง้อหรืออยากให้มันดีขึ้น ให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้น ขอให้คุณสื่อสารกับคู่ของคุณให้เยอะขึ้น มากขึ้น อย่างที่ไพ่ชุดแรกเลยบอกอะ ความรักภาพรวม มันเป็นการติดต่อที่น้อยเกินไป อาจจะทำให้เกิดความสงสัยและระแวงนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์ แนะนำให้ติดต่อสื่อสารให้มากขึ้น เพราะว่าไพ่ของคู่ของราศีมีนก็มีไพ่ของการติดต่อสื่อสารที่มีปัญหานำพาไปให้รู้สึกว่า มีรักซ้อนหรือเปล่านะคะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยในไพ่สีชุดนี้นะคะอ่ะขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะคะ โพสต์ดอกไม้ โพสต์ช่อดอกไม้แล้วไม่ซ้ำในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าซ้ำก็ขอให้เคลียร์ได้ ขอให้ชัยชนะเป็นของเรานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะ